ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำสวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ที่กำลังเล่นม้ากันอยู่ทุกคนทุกท่านนะครับเอ่อเล่นม้านี่หมายถึงเกม Umamusume Pretty Derby นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะวางแผนการฟาร์มเพชรเรียบร้อยแล้วล่ะ บางคนก็เล็งตัวบางคนก็เล็งการ์ดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการ์ดหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินสมญานามกันมาบ้างนะครับว่าถ้าจะเปิดการ์ดควรเล็งการ์ด Kitasan Black ครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมานะครับก็น่าจะรู้สรรพคุณของน้องกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่เล่นเซิร์ฟ global เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ แต่ก็น่าจะเคยถูกคนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยพูดขายกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า Kitasan Black สิเปิด Kitasan Black ดีที่สุดแล้วเก็บเพชรทั้งหมดไปลง Kitasan Black เลยขัดสามขัดสี่เอาให้ตัน คนเล่นเซิร์ฟ global ก็จะน้ำลายไหลฮะอะไรนะขัดสามเลยเหรอจะเอาเพชรที่ไหนมาทำอะไรได้วะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่โดนเพื่อนรอบข้างเนี่ยเชียร์ให้เปิดนะครับบอกว่าดีนักดีนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันดียังไงวะอะไรเงี้ยแล้วพอไปหาข้อมูลมานะครับก็ได้คำตอบว่าเฮ้ยมันดีจริงเว้ยมันรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเปิดเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเอามาบอกว่าการ์ด support Kitasan Black มันมีดียังไงบ้างนะครับและเนื่องจากว่าการหาข้อมูลผมนะครับเป็นการหาจากข้อมูลเว็บญี่ปุ่นแล้วก็เว็บฝรั่งนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเหล่าสหายของผมสามารถแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดของผมได้โดยการคอมเมนต์ได้เลยนะครับมันจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับมาเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมคุณถึงควรเปิด Kitasan Black ครับอย่างแรกเลยนะครับน้อง Kitasan Black เนี่ยเป็นการ์ด support เอส เอส อาร์ สาย speed ครับถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เปิดการ์ด support มาเยอะนะครับหรือว่าดวงคุณไม่ได้ดีมากเนี่ยตอนเริ่มใหม่นะครับเราก็จะรี ไอ ดี หาการ์ดอยู่สองใบครับก็คือ Fire Motion กับ Super Click ซึ่งทั้งสองใบนี้ก็จะเป็นสายวิทย์แล้วก็สาย stamina ครับอย่างเก่งเราก็จะมีการ์ด speed อยู่ใบหนึ่งก็คือการ์ดอีเวนต์ของ Special Week ครับถ้าคุณเริ่มต้นมาแบบนี้หมายความว่าคุณจะมีการ์ด speed อย่างน้อยหนึ่งใบครับที่เป็น เอส เอส อาร์ แล้วที่เหลือคุณน่าจะต้องใช้การ์ด เอส อาร์ กันยกเว้นว่าคุณจะเปิด Support Card เพิ่มแล้วก็ดวงดีได้การ์ดใบใหม่มาใน ไอ ดี นะครับในกรณีที่คุณมีการ์ด เอส เอส อาร์ สาย speed แค่ใบเดียวนะครับมันจะทำให้คุณมีการ์ดใบที่สองครับหรือถ้าใครดวงดีหน่อยก็อาจจะนับเป็นใบที่สามก็ได้การมีการ์ด speed หลายใบทำให้การปั้น stat ของสายนั้นๆเนี่ยดีขึ้นครับต่อมาเป็นข้อที่สองนะครับที่เป็นข้อดีของน้อง Kitasan Black ก็คือน้องเนี่ยมีโอกาสตกลงช่อง speed ได้มากเวลา train ครับคือสมมุติเวลาเรา train ใช่ไหมครับมันก็จะมีห้าค่าใช่ไหม speed stamina power guts VIT และถ้าเราฝึกค่าไหนแล้วมีเพื่อนอยู่ด้วยเนี่ยมันจะทำให้การฝึกนั้นได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับและน้อง Kitasan Black เป็นการ์ดที่ตกลงช่อง speed บ่อยมากครับเพราะว่าน้องนั้นมีค่า Speciality Priority สูงครับเรื่องการคำนวณจะเป็นยังไงคุณไม่ต้องไปสนใจครับเอาเป็นว่าน้องมีโอกาสประมาณ สามามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะตกลงช่อง speed หมายความว่ามีโอกาสหนึ่งในสามที่น้องจะตกลงช่อง speed ครับ พอน้องลงช่อง speed บ่อยขึ้น มันก็ฝึก speed ได้ง่ายขึ้น ยิ่งถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนอื่นที่เป็นสาย speed เหมือนกันมาลงที่ช่อง speed เหมือนเดิม มันก็จะมีโอกาสติดลุงเบิ้ลสองเบิ้ลสามเบิ้ลสี่ได้ง่ายขึ้นครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะช่วยอะไรกันในเมื่อ speed มันก็จะเต็มที่ พันสองร้อย คำตอบก็คือถ้า speed เต็ม พันสองร้อย เร็ว เราก็จะมี turn ไปปั้นค่า stat อื่นครับ พอค่า stat อื่นมันเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะติดม้า rank A ก็สูงขึ้น เพิ่มโอกาสชนะใน ยู อาร์ เอ รวมทั้งการสืบทอด stat สาม ดาวด้วยนะครับ สมมุติว่าเราชนะมาเรามี speed พันสองร้อย แค่ค่าเดียว ส่วนที่เหลือแม่งต่ำหมดเลย มันก็มีโอกาส สาม ดาวแค่ speed แต่ถ้าเกิดว่าเรามีค่าอื่นเช่น stamina เจ็ดร้อย power เก้าร้อย อะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสลง stamina กับ power ด้วยนะครับ มันก็จะประหยัดเวลาในการปั้น status สืบทอดนะครับ จากข้อสรุปของข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ที่ผมพูดไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าการมี Kitasan Black นั้นจะทำให้การปั้นค่า speed นั้นง่ายกว่าการ์ดอื่นมากๆครับ ต่อมาเป็นอย่างที่ สาม ครับ เป็นเรื่องของ skill Kitasan Black เนี่ยเป็นเทพเจ้าทางโค้งครับ ถือซะว่า Kitasan Black เนี่ยมันคือ Super Creek ที่เป็นสาย speed เลยครับ ไม่ใช่สาย stamina โดยปกติแล้วเราจะเล่น Super Creek เนี่ยเพื่อปั๊ม stamina หรือไม่ก็เอา Swinging Maestro ใช่ไหมครับ แต่บังเอิญว่า stamina มันไม่ได้จำเป็นต่อทุกสายครับ เช่นสาย sprint สายไมล์เนี่ย stamina จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าเราเล่นอุลาละเงี้ยเราใส่ Super Creek มันก็จะไม่คุ้มครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน Super Creek เป็น Kitasan Black เนี่ยมันถูกทางมากๆครับ แม้ว่า skill จะไม่เหมือน Super Creek แบบเป๊ะๆแต่ว่ามันก็ใช้ทดแทนกันได้ในความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้น Kitasan Black เนี่ยมันคือ Super Creek ที่ไปได้กับทุกสายครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skill ที่ Kitasan Black ให้ได้จากการฝึกเครื่องหมายตกใจหรือว่า hint เนี่ยมันจะได้ skill อะไรกันบ้าง วงเล็บว่าทั้งหมดนี้เป็นแบบสุ่มนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ skill อะไรเนาะผมขออนุญาตไปแบบเร็วๆนะครับ skill ทองครับ Professor of Curvature วิ่งเร็วขึ้นเมื่ออยู่ตรงทางโค้งครับ Corner Adept วิ่งเร็วขึ้นเมื่ออยู่ตรงทางโค้งอีกครั้งนะครับ Long Corner อันนี้ก็วิ่งเร็วขึ้นเมื่ออยู่ตรงทางโค้งครับ แต่เป็นสนามรอง Front Runner Straight Away ครับ อันนี้วิ่งเร็วขึ้นเมื่ออยู่ตรงทางตรงนะครับ เป็นของแผน front Ducking Danger นะครับ อันนี้เป็นของแผน front เช่นกันนะครับ เป็น skill หลบการติดกลุ่ม ต่อมาเป็นโฟกัสครับ skill ออกตัวเร็ว ที่เหลือเป็น skill regen หมดเลยครับ Corner Recovery ครับ regen เมื่อทางโค้ง Straight Away Recovery ครับ regen เมื่อทางตรง Extra Tank ครับ regen เมื่อหมดแรง อันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับที่หาได้จากการกด hint และได้จากอีเวนต์ของน้องนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละ skill เนี่ยเหมาะกับการเล่นทางโค้ง แล้วก็เป็นแผน front นะครับ แถมยังมี skill Recovery ที่จำเป็นถึง สาม skill นะครับ เหมือนกับ Super Creek เลย ถึงแม้ว่า skill เดี่ยวๆนะครับมันจะไม่ได้ลึกเท่า Super Creek อย่าง Swinging Maestro แต่อย่างน้อยมันมี skill regen ถึง สาม skill ครับ มันก็พอจะใช้ทดแทนกันได้ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของ stat แล้วก็เรื่องของ skill แล้วนะครับ น้อง Kitasan Black ยังมี training event ที่ค่อนข้างดีครับ โดย main event ของน้องนะครับจะมีอยู่ สาม ขั้นได้แก่อีเวนท์ที่หนึ่งนะครับเพิ่ม mood ให้แบบฟรีๆหนึ่งขั้นเลยโดยที่เราไม่ต้องเลือกอะไรอีเวนท์ที่สองครับมี สอง อย่างให้เลือกครับว่าจะเพิ่ม mood อีก หนึ่ง ขั้น หรือจะเอา skill Straight Away Adept ส่วนอันที่ สาม ก็คือปลดล็อก skill ทอง Professor of Curvature จากอีเวนต์ทั้ง สาม ครั้งนะครับจะเห็นได้ว่าถ้ามีการ์ด Kitasan Black เนี่ยคือไม่ต้องเสีย turn แน่ๆสอง turn เพราะว่าตอนเริ่มเกมมานะครับ mood เนี่ยมันจะอยู่ที่ normal ครับแล้วมันต้องใช้ turn สอง ครั้งในการปรับ mood เป็น good และเป็น great ซึ่งมันเป็นการปรับ mood ที่สำคัญมากๆครับเพราะว่ามันจะส่งผลระยะยาวต่อ status ที่เราอัพการกดเพียงแค่ครั้ง สอง ครั้ง mood normal กับ mood great อาจจะดูไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณระยะยาวไปสัก ห้าสิบ turn แล้วอ่ะ mood normal กับ mood great ตัวเลขห่างกันฟ้ากับดินเลยครับยิ่งเรามีจังหวะปรับ mood ได้ตั้งแต่ต้นเกมมากเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ และการ Kitasan Black นี้ไม่จำเป็นที่ให้เราต้องไปเสีย turn นะครับ เล่น ๆ อยู่แล้ว mood เพิ่มเองอะ่ะ สบายมาก และนี่คือความดีงามของ Kitasan Black ครับ แต่นี่คุณคิดว่ามันหมดแล้วเหรอ ยังครับ เมื่อกี้ที่เป็นแค่ main event ครับ Kitasan Black สามารถเจอ random event ได้อีก สอง ครั้งครับ random event ครั้งที่ หนึ่ง ครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเพิ่ม mood หนึ่งให้กับม้า หรือจะเอา Energy ไป train ส่วนการ random event ครั้งที่สองนะครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะเอา stat pure ๆ หรือจะเอา Effect Practice Perfect ครับ ซึ่งไอเอฟเฟกนี้มันก็คือลดโอกาสการฝึกพลาดลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรายละเอียดของการ์ด Kitasan Black คุณคิดว่ายังไงกันบ้างครับตอนนี้ดีขนาดนี้ควรเปิดไหม หรือว่าเอ้ยยังเฉยๆอยู่ งั้นเรามาดู tier list ของเซิร์ฟญี่ปุ่นประกอบกันครับ ว่าถ้าเกิดเทียบกับการ์ดสาย speed ทุกใบนะครับน้องจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตั้งแต่ขัดศูนย์ยันขัด สี่ เลยนะครับจากตรงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าน้องเปิดการ์ดมาเปล่าๆเนี่ยขัดศูนย์จะอยู่ใน tier D ครับแต่ถ้าเกิดว่าเปิดสุดนะครับขัด สี่ จะอยู่ใน tier S ต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ โดยมีจุดกระโดดอยู่ตรงที่ขัด สอง ไปขัด สาม ครับ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาจาก tier C ไป tier B อะไรที่ทำให้ขัด สอง กับขัด สาม มันแตกต่างกันขนาดนั้นครับ มันเป็นเพราะว่าการขัด สาม นะครับจะทำให้การฝึกร่วมกับน้องเนี่ยได้ค่า power เพิ่มครับ โดยปกติแล้วน้องจะไปอยู่ที่ค่า speed และการฝึกค่า speed มันจะแถม power ทิ้งท้ายครับ การได้ power เพิ่มมากขึ้น หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเสีย turn ในการไปอัพ power แยกครับ และสุดท้ายถ้าเกิดว่าขัด สี่ ไปสุดนะครับจะเพิ่มโอกาสให้น้องเนี่ยลงช่อง speed มากกว่าเดิมครับ คือจากปกติไม่ขัดเลยมันก็อยู่ตรงนั้นเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลดสี่เนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าฝึกอยู่อย่างเดียวทั้งชีวิต เผลอๆ stat speed เนี่ยอาจจะเต็มพันสองเร็วกว่าที่คิดมากนะครับ เราจะได้มีเวลาไปอัพค่าอื่นๆต่อ พอเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถามว่าควรเปิดกี่ใบดี ถ้าคิดแบบเอาสุดยังไงคำตอบมันก็คือขัดสี่แหละครับ ข้อมูลมันมาขนาดนี้แล้ว หรืออย่างน้อยๆ ควรเอาสักขัดสามครับเพื่อให้ได้ power มันจะได้เกิดความแตกต่างมากกว่าการเอาขัด หนึ่ง หรือว่าขัดสองนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวก็มองว่ามันคุ้มครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ด top tier ที่ใช้ยาวๆนะครับ แม้ว่าเซิร์ฟ เจ พี ตอนนี้ถ้าปลดสุดมันก็ยังอยู่ tier S ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมนี้แบบจริงจัง ต้องการเก่งกว่าคนอื่นเนี่ยเปิดขัดสี่ไปเลยครับ ไม่ผิดหวัง หรือถ้าเกิดว่าใครดวงดีนะครับ เพชรที่เก็บสะสมมาเนี่ยมันออกเร็ว มันออกมาขัด หนึ่ง ขัด สอง แล้วเนี่ย คุณไปต่อให้ได้ขัดสามเลยครับ อย่างน้อย ถ้าดวงมันจะมาขนาดนั้นแล้วผมแนะนำว่าเอาต่อให้สุดดีกว่า แต่สำหรับสายฟรี สายดวงกุดทำไงดีครับ อย่างน้อยคุณควรเปิด Kitasan Black เข้า ไอ ดี มาให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง ใบครับ ขัดศูนย์ เพราะว่าต่อให้ขัดศูนย์นะครับ น้องก็ยังถือว่าเป็นการ์ดใบใหม่สำหรับเซิร์ฟ global นะครับ ยังหาคนเทียบชั้นยาก มีดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับว่ามี super kick สาย speed อีกใบ แล้วในอนาคตนะครับ ค่อยไปปลด limit น้องจากการเอาคริสตัลไปปลดครับ นอกจากนี้ยังเผื่อว่าหลุด rate ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราไปเปิดการ์ด support ในอนาคตแล้วหลุด rate มาออกน้องก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่าเกมนี้ตัวหน้าตู้มันจะไม่ใช่ตัว limited ครับ เข้าแล้วเข้าเลยอะแต่ถ้าคุณแบบยังเป็นคนที่ดวงกุดจริงๆ เปิดก็เปิดไม่ได้ ทำยังไงดีครับ เกมนี้มันเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ครับ คุณยังสามารถใช้การ์ดใบนี้ได้อยู่จากการยืมเพื่อนครับ คุณลองนึกสภาพนะ การ์ด top tier ดีๆ แบบนี้ใครๆเขาก็เปิดกันครับ Day one โผล่มาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเต็มเซิร์ฟ โดยเฉพาะพวกวานเนี่ยโอ้โหเอาขัด สี่ ขัด ห้า แน่นอนครับ เลเวลตัน ห้าสิบ มาเต็ม คุณลองไปหาพวก ranking ดูได้ครับ ใครที่มี Kitasan Black เลเวล สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยคุณกด Follow ไว้เลยครับ เพราะว่าเกมนี้การ Follow ไม่จำเป็นต้องรอรับ add นะครับ หมายความว่าคุณสามารถท่องยุทธภพได้เลย ถูกใจใครก็กด Follow ไว้แม่งเลยนะครับ เอาไว้ใช้ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของการใช้จากการ Follow ครับ คือการที่คุณถูกล็อกช่อง spell card ช่องที่ หก ปกติแล้วช่องยืมเพื่อนเราก็จะยืมการ์ดที่เราไม่มีใช่ไหมครับอ่ะแน่นอน patch Kitasan Black เราก็คงยืม Kitasan Black กัน แต่ถ้าในอนาคตมันมีการ์ดใบอื่นเพิ่มเข้ามา คุณไม่กล้าเอา Kitasan Black ออกแล้วนะ เพราะว่าคุณจะติดใช้งานมัน พอคุณยึดติดมากๆเข้า มันก็จะกลายเป็นว่าวิธีการในการเลือก train ม้าของคุณนั้นมัน train ได้ไม่กว้างครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเทรนเนอร์แต่ละท่านแล้วนะครับว่า เฮ้ย ฉันจะประหยัดเก็บเพชรไว้เปิดอย่างอื่นที่ฉันอยากได้แล้วยืม Kitasan Black เอา หรือว่าฉันควรมีสักหนึ่งใบไหมนะหรือว่าเราควรปลด สาม ปลด สี่ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจจริงๆนะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผม ผมก็คงเปิด Kitasan Black ก่อนครับ คอยดูว่าน้องจะออกมาเยอะไหมนะครับ สมมุติว่าเปิดภายใน ห้าสิบ roll แล้วออกมา สองสาม อันเนี่ย ถ้าจะดวงดีขนาดนั้นผมคงทุ่มเพชรทั้งหมดไปเอา maximum เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้องออกช้าผมเอาใบเดียวก็พอแล้วครับ ที่เหลือไปเอาแม็กควีนดีกว่า ผม main แม็กควีนด้วยผมอยากได้ เดี๋ยวค่อยไปหาขัดเอาในอนาคตและการใช้คริสตัลขัด ผมน่าจะได้การันตี สองร้อย roll แล้วผมก็คาดหวังว่าน้อง Kitasan Black จะไม่ใจร้ายกับผม โดยการแบบกินเต็ม สองร้อย roll นะ เหลือเพชรให้ผมไว้ใช้หน่อยเถอะน้องคิตะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปทำไมคุณถึงควรเปิด Kitasan Black ครับ ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลของผมนั้นมันจะตรงกับยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์ท่านอื่นไหมนะครับถ้าไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนไหนที่ผิดพลาดประการใดสหายสามารถคอมเมนต์แก้ข้อมูลได้เลยนะครับ ผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง และผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เหล่าสหายของผมนั้นเล่นเกมม้าได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเปิดหรือไม่เปิด โอเคสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะครับ ผมขอรบกวนคุณหน่อยนะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ กด Subscribe ช่องผม และถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปม้าดีๆอีกในอนาคตสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสหาย So long and good night นะครับ